นักโบลิ่งทีมชาติไทย ญาณพล ลาภอภารัตน์คว้าเหรียญทองแดงเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยในอินชอนเกม ในการแข่งขันโบลิ่งประเภทชายเดี่ยว และเหรียญทองแดงจากสิทธิพลคุณอักษร ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาไทยคว้าเหรียญทองแดงเพิ่มได้อีก1เหรียญจากยกน้ำหนัก สรุปขณะนี้ทัพนักกีฬาไทยทำได้1เหรียญทอง5เหรียญทองแดง เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนคดีฆ่า2นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ตรวจสอบบาเบีย2แห่ง ที่เจ้าของมาให้ปากคำก่อนหน้านี้ พร้อมเก็บหลักฐาน พนักงาน และแรงงานข้ามชาติจำนวน 69 คน ในสถานประกอบการใกล้ที่เกิดเหตุเพิ่มอีก 3 แห่ง ตำรวจสน.ราชบูรณะรวบสาวใหญ่มีพฤติกรรมซื้อของแล้วอ้างว่าจ่ายเงินแล้วให้ผู้ค้าทอนเงินให้สุดท้ายได้ทั้งเงินได้ทั้งของกลับบ้านสารภาพก่อเหตุเดือนละ5ครั้งอ้างหาเงินซื้อยารักษาตัวและเลี้ยงลูก3คนสามีป่วยโรคพุ่มพวง มีรายงานจากจังหวัดนราธิวาสเกิดเหตุคนร้ายยิงอดีตครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านสโลบุกิตยูแรรือสอบาดเจ็บ1คนขณะเดินทางกลับจากละหมาด
สนับสนุนข่าวโดย
ดูแลตัวเองง่ายๆ เฮโมวิตวันวันละเม็ด